ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่บ้านแก้มนะครับ บ้านแก้มอำเภอปัว ตำบลวรนคร เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเดินไป ข้างในบ้านนะครับ นี่เจอน้องเก่า <laughs> น้องเก่า นี่เดี๋ยวก็จะ
น้องเก่าโคตรหลายคนพ่อ
เดินไปทาง นี่ครับ โดยมีไตเติ้ลเดินนำไปเลยลูก
ให้ไตเติ้ลหยิบหญ้าอยู่ เหรอ
นี่ครับ เดินมาทางนี้
<laughs> น้ำไม่
มา เมื่อวานครับ
ฮะ
มาเมื่อวาน
น้ำเหรอ
น้าถามมา
ไอติม
เมื่อวานครับ นี่นะครับ ไตเติ้ลเดินไปดิเดินไปหน้าเลยเดินไปข้างหน้าเลย
กินติม
เดี๋ยวพาไปร้านไอติม ไตเติ้ลจะไปร้านไอติมละ
<laughs> หิวติม พ่อไตเติ้ลไม่ได้เอาแมสมาด้วย พ่อไตเติ้ลไม่ได้เอาแมสมาด้วย
นี่ครับตรงทางหน้านี่ก็จะเป็นทางขึ้นอำเภอบ่อเกลือนะ
พ่อย่าลากไตเติ้ลเนี่ยกระเป๋าลากไตเติ้ลอยู่นั่นแหละจะตายพ่อดูนี่ก่อน ดูนี่ก่อน
บ้านแสนสุข นี่นะ
พ่อ
ตรงนี้นะ
เห็นใจไตเติ้ลมันเถอะจะตายละ ดูนี่
มาส่ง สวัสดีครับ มาส่ง ไตเติ้ลนำหน้าไป เดี๋ยวเพื่อนเก่า มาหลายวันแล้ว เดิน ไปสปันมา แล้วเดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้ก่อน เดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้ก่อน มาเมื่อวานแล้วครับ มาวันแล้ว ตอนนี้ก็ มาหาจุดกางเต็นท์ ก็จะออกแคมปิ้ง มาทุ่งนา นี่ครับที่ตั้งอยู่ บ้านแก้มล่าง ตั้งแคมปิ้งอยู่นะครับ ไตเติ้ลกางเต็นท์อยู่เลยนั่น เดี๋ยว อีกสักครู่นะครับก็จะ ก่อกองไฟ ก่อกองไฟหน้าแคมปิ้งนะครับ
หน้าของพ่อ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วเนาะก็เตรียม เต็นท์
เดี๋ยวพ่อเราจะกินข้าวเจอกันตอนกลางคืน1 ทุ่มครับ
ตอนนี้ก็ เวลาค่ำคืนแล้วนะครับ ก็มีการ
น้อย
ตั้งแคมปิ้ง
ตายแล้ว
ใช่ลุงฟังอยู่แต่ลุงจะเปลี่ยน
ผมว่าจะเพิ่งตายนะ
นี่ครับก็มีก่อกองไฟ
อย่าเพิ่งตายแล้วอดทนไว้
มะเร็ง
ก่อกองไฟนิดหน่อย
ยุคไหน
นี่หนีไม่อีสัญญากับเล็กกับนึกไว้ว่าจะมา
แม่น
ที่เขากินนั่นนะบ้านใต้เขากินนะ
ผ้าปากแล้วมันนอ
ก็จะมา
นั่น
ครับ
ตามปัจจัยอันนะ
ฮะวันนี้จะไปจุดประทัดกันพ่อปะ
ตอนกลางคืนนะ
จ๋าแบบหาเรื่อง
ไปเลย
นี่น้องไตเติ้ล ก็มาจุด ประทัดตรงนี้นะครับ
ดูนี่นะ
พลุหมดหรือยังพลุอ่ะ
ยังเคยหมดแล้ว
เห็นพลุอยู่ข้างใน
มิดบุ้มอ่ะ
ไปเลยไป
อ้าวจุดได้ยังเนี่ย
น้อย
ของร้านบ้างล่ะ
ไฟก็ก่อแล้วเนี่ย ไม่ยากหรอก แอลกอฮอล์มันเยอะ
เอาหวานแล้วอย่ามาหมด ที่เราหมุน
พ่อ
เอา ปล่อย
อ่ะ
ได้ ไปหาหมอเลย
นะครับตรงนี้ก็รอบๆ
ดูนู่นดูนู่น
คนสำคัญของเขาปอเขาก็ปอแล้ว